ถ้ากลับมาเล่นใหม่ควร craft deck อะไรก่อนดี อันนี้มันอยู่ที่ตัวเรานะ ว่าเราอยากจะมาเพื่อไต่ rank หรือเราอยากจะมาเพื่อเล่น เพราะอยากเล่น คือ LoR มันอิสระคุณจะเล่น deck อะไรก็ได้ แต่บาง deck อาจจะเล่นยากหน่อย เพราะ meta ช่วงนี้มันมี deck ที่ปิดเกมได้เร็วอย่างอาเซียไอเรเลีย คุม meta อยู่ มันเลยทำให้ deck ช้าๆ หลายๆ deck เล่นไม่ได้ deck แบบ deck combo deck อะไรพวกเนี้ยที่แบบค่อยๆยื้อเกมช้าอย่างเช่นตระกูลคาม่าเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะ เพราะมันไม่มี unit เอามาบล็อกไอ้พวกนี้ไง มัน handle กับมันไม่ได้นะครับ แล้วการ์ดยิงธรรมดาก็จัดการมันไม่ได้ เพราะว่ามันสลับได้ มัน lead and follow ได้ มันหลบแบบไอโอเนียแล้วตีแรงแบบน็อกซัดอ่ะ ก็เลือก deck ที่สนใจครับ แต่ถ้าคุณอยากมาเพื่อไต่ rank discard aggro ไปครับ ช่วงเวลาสปอนเซอร์ ร้าน Top Up Gamer ร้านเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนถูกต้อง เติมกับที่ร้านถูกกว่าเติมเอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินให้บริการอย่างดี มีเกมให้เลือกเติมหลายเกม โดยเฉพาะเกม LoR และ Hearthstone ในราคาเติม coin เติมแพ็คที่ถูกมาก ๆ ถูกกว่ากดเองแน่นอน และนอกจากนี้ยังมีเกม Genshin Impact พี ยู บี จี Mobile LoL Wild Rift Free Fire RoV และอีกหลาย ๆ เกม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Top Up Gamer หรือ ไลน์ at Top Up Gamer อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะซื้อบอร์ดนี้แล้วเอามาประกบกันแต่ แต่ แต่เราก็ไม่ค่อยโอเคกันนายอยู่ดีนะ ก็ใช่ที่บอร์ดมันสวยแต่ ไม่โอเคกับ deck turn แรกลงอะไร เด็กวัด Dancing Droplet โอเค งั้นผมไม่ลง Dune Keeper เพราะว่าถ้าลง Dune Keeper ไป ก็ นะ ก็บล็อกไม่ได้อยู่ดี ลงไหม Dune Keeper หรือไม่ลง ลองผ่านก่อนแล้วกันนะครับ ลองผ่านก่อน ผมลองผ่านทีนึง ลงอะไร ลงไหม เด็กวัด
Hang on, Fuzzball.
Elusive ทุกตัว บล็อกไม่ได้ จี จี easy อืม turn สามอาเซียไหม เราก็อาเซียด้วยอ่ะ ไอเรเลียเหรอ
To remember.
กินเกต attack ห้า อาเซียไป อาเซียไป
You need not follow, but you
เดี๋ยวผมใช้ Shapestone ครับ บล็อกไอเรเลียทิ้งไป ปล่อยไหม บล็อกได้ตัวหนึ่งบล็อกได้ตัวหนึ่ง
Creature.
บล็อกไหมหรือไม่บล็อกหรือปล่อย เราไม่มีการ์ด heal ครับ ปัญหาคือ deck นี้มันไม่มีการ์ด heal ไง ยังไงไอริเลียตีมาแล้วก็บล็อกได้ด้วย Shapestone อยู่แล้ว อะ อย่างนี้แล้วกัน อย่างน้อยแบบหนึ่ง damage ก็เอาหน่อย ผมว่าไอริเลียไม่ตี อ้าวตีอย่างนี้ก็โดนไปดีครับ สวนหน้าไป ไก่ต่อยหน้าคืน ก็มาดิครับ โอเค ถึงเราไม่มีบล็อกครับ แต่เราสามารถเอ่อ vulnerable ลากมันมาได้อยู่ มานี่
Gonna find a gift for Renekton, right, Arda?
สลับปะ
Wrap 'em up tight.
คือถ้าแบบนี้ผมจะไม่เสีย value board ไม่เสีย unit แต่ถ้าเอามาใส่ Dunekeeper เนี่ย จะเสียแต่ว่าแลกกับการที่ได้ damage ครับ ได้ damage เอา damage ดีกว่าปะ
Come, we have an empire to build.
ผมว่าเอา damage ดีกว่า โอ้โห ไม่ใช่สลับครับ แต่เป็น โอเคดีแล้วที่ผมเลือก damage
In Shurima's name.
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว
The Yordle here's with me.
ไม่งั้นมันก็ยกอย่างเงี้ย ผมลืมคิดถึงใบนี้ด้วยครับว่ามันมี โอเค เสียไป Forest Druid โอ้ยตีมันเป็นเราจะตีมันตายก่อนได้ปะน่าจะยาก Vulnerable หายด้วยครับ ยกขึ้นมือ ถ้าเราลง Merciless เราใช้ Light of Negation ไม่ได้ ถ้าเราใช้ Light of Negation เราจะไม่มีใบอื่น Marshal
On us all.
แต่ mana เขาหมดแล้ว โอเค Ruin Runner
Out here, you're moving only this.
กันไม่ให้ Marshal ตีครับเขาได้สี่ damage แต่ว่าเราก็ได้นี้ ตีเลยหรือลง Merciless เพิ่ม คือคิดว่าถ้าเราลง Merciless เพิ่มอ่ะ แล้วลากตัวละครมาแล้วตีอ่ะ แค่นี้ lethal วะวะ คือเอา Dunekeeper อะลาก Inspiring Marshal แล้วเสร็จปุ๊บก็ตีเอา lethal แค่นี้มันไม่ lethal อ่ะดิ มันมันไม่พอ lethal อ่ะ
We love it when they run.
มันไม่พอ lethal อ่ะ มันต้องลากอ่ะ มันต้องลากหนีนะ ลากหนีเพื่อให้ lethal อ่ะสี่ mana มีเหลือพอ Light of Negation ครับสาม damage เหรอ ก็ต้องปล่อยปะปล่อย
After them!
ต้องซัดแบบนี้ครับ คือลากมาเชลออกมาเพื่อที่จะให้ Ruin Runner มันตีเข้า เหลือหนึ่ง เขาต้องบล็อกทั้งหมดครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ Shapestone ใส่ Ruin Runner เขาไม่มีการ์ดอะไรส่วน Ruin Runner อยู่แล้ว เอาจริงแค่ Ruin Runner ตัวเดียวเนี่ยชนะแล้วนะ แล้วไงอ่ะ กูเอาที่หน้าดิครับ เอาที่หน้า I don't care what you done I need damage คิดถูกแล้วที่ตอนนั้นเลือกที่จะเอา damage มากกว่าเอา value board ง่ะ deck นี้ก็ชนะได้เหมือนกันเว้ย key หลักในการเอามาชนะมันก็คือ Merciless Hunter กับเอ่อ Rune Runner ครับสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่สามารถเอามาชนะนี้ได้ตีแม่งสวนไปเลย มันคงแบบ โอ้ย easy และ Mono Shurima เฮ้อโทษทีว่ะ มือดี สู้ได้ ไม่อยากจะเจอเกมท้ายกับ deck เนี้ยเฮิมเนาะหนึ่งสองมีเล่นอะ แต่ Dunekeeper block elusive ไม่ได้ ผมต้องการ Merciless Hunter มันต้องมี Merciless Hunter turn หนึ่งเราโยน Breeze ได้เลย จริงๆ Dunekeeper ก็ได้ครับ ได้ damage
Check out these.
damage turn สอง Dunekeeper แล้วกันนะครับ หรือมันตีเลยเอาหนึ่ง damage
Sweep the leg.
โอเคอืมเฮ้ย turn สองไม่มีเล่นเหรอ ถ้างั้น turn สามต้องมี สองไม่มีสามต้องมี สามมีเป็นอาเซีย
The land obeys.
ใช่สามมีเป็นอาเซีย กรีนเกตดูโอตี
Everything's better with company. Oh, you're in for it.
Shape Stone ไหม Shape Stone ค่าไอเนี่ย ไม่คุ้มมั้ง เออ มันก็ block Sandstone ที่ผมเหลือ mana เยอะผมกะ Dunekeeper นะ กะลงแบบ Dunekeeper อีกตัวอะไรเงี้ย เอ้ย ไม่ดิ กะกะใช้ Scrying Sand หนึ่ง
All in the shoulders.
damage ปล่อยได้ ปัญหาคือไอเนี่ย จริงๆ Dunekeeper เตรียมไปบล็อกไอเนี่ยจะสวยที่สุด แต่ว่าถ้าอย่างนั้นคือเราจะไม่มีอาเซียเล่น ผมต้อง develop เพิ่มว่ะ ยังไงก็บังคับลง Golden Ambassador เพราะว่าถ้าเราไม่มีอาเซียเล่นเราจะเราจะสร้าง advantage ไม่ได้ สร้างความได้เปรียบไม่ได้ เชฟอืมไงต่อ ผมว่าผมจะ Shape แล้วไม่ไหวแล้วจะ Shape ใส่ที่หน้า แต่มันยังสลับได้อยู่ดีนี่หว่า Syncopation อ่ะมันยังสลับได้อยู่ดีอ่ะผมใช้ Shape ไปมันก็ไม่คุ้มปะเดี๋ยวจะใช้ Strength Sand ใส่ Ribbon Dancer ครับเราโดนแน่ๆเจ็ด damage หรืออาจจะโดนมากกว่านั้นตามจำนวน Blade Dance ที่มันจะใช้ได้ ผมว่ามันจะใช้การ์ด Recall ขึ้นมือครับ Recall ขึ้น แล้วเสร็จปุ๊บก็ Blade Dance แล้วก็โอ้โหไอเนี่ย attack สิบ นั่นไงผมบอกแล้ว attack สิบ ถ้างี้ผมต้องบล็อก Blade Dance แล้ววะ ผมไม่บล็อก Blade Dance ผมจะเจ็บอย่างมากนะครับ เอาสุดเลย อืมก็ต้องสุดๆหน่อยแหละ ไม่สุดอย่างนี้ก็คือเอาไม่อยู่อะ
Can't spoil our.
อ่าโดนสิบ damage สิบ damage เหลือเลือดแปดเหลือเลือดแปดแลกกับการที่ turn ออกไปเรา develop อาเซียได้ อาจจะไหว อาจจะ แต่เราฆ่าเด็กวัดนี่ไม่ได้แน่นอนครับเจ็ดเจ็ด Shape ก็ต้อง Strength Sand นะครับ ต้อง Strength Sand ไว้เตรียมบล็อกตัว Ribbon Dancer Spirit Fire เป็นการ์ดที่ดี เพราะว่าใช้เสร็จปุ๊บ ไอ้นี่ตีมาก็คือ จี จี เลย turn ต่อไปเป็น turn ห้าใช่ไหม แล้ว turn ป้องกันเป็น turn หก ผมว่า Spirit Fire ดีที่สุดดีกว่า Merciless เอาสองหนึ่งบล็อกบล็อกนี่สองหนึ่งทั้งคู่บล็อกสองหนึ่งสองตัวนี้ ผมว่าเขาไม่น่าตีหรอกเขาน่าตีแค่ตัวนี้ตัวเดียวให้เราเสียตัวเดียว ให้เราเสียตัวหนึ่ง
Dissident!
ถ้ามี Syncopation มันชนะเลยปะเนี่ย ไม่มีอ่ะ ไม่ชนะไม่ชนะ โอเค ลด stat ลงซะเหลือการ์ดสองใบอาเซีย
Shurima, your emperor has returned.
turn ต่อไปเป็น turn หกเราต้องเหลือ mana หนึ่ง mana
Our blessed leader walks among us!
เราต้องเหลือ mana หนึ่ง mana ดังนั้นเราลง Dudekeeper ได้
Together we are part of
Together we are strong
Together, you are children of Shurima.
ตีได้หมดครับ อาเซียก็ตีได้
Remember this day!
อันนี้ตีได้ปะตีไปโดนสองหนึ่งบล็อก ยังไงเราก็จะใช้ Spirit Fire อยู่แล้ว ผมว่าอันนี้บล็อกอ่าไม่รู้ว่าเด็กวัดจะเอามาบล็อกหรือเปล่า คิดว่าเด็กวัดไม่เอามาบล็อก ผมเอา damage ดีกว่า
Raise those banners!
เอา damage ดีกว่า ยังไงเรามี Spirit Fire ไปแก้ turn ต่อไปอยู่แล้วไง ไอ้พวกนี้เลือดมันไม่มีครับ มันมีแต่ attack ปัญหาคือถ้าอาเซียอ่าถ้าไอรีลงมาแล้วมันมากกว่า เอช พี สองเนี่ย ยาก Retreat ดีแล้วที่ผมเลือก damage โอ้โห ไม่พอเนี่ย ขาด ขาดสอง damage ขาดสองครับ ไม่งั้นผมชนะแล้ว ไป ไป เลือดก็เหลือพอๆกันนะ ผ่านเลยได้ Spirit Fire ใช้ได้ครับ แล้วเหลือหนึ่ง mana พอ Shape Stone อยู่
Steady your heart.
Blade Dance
Your beat.
block block
We've got things to do.
ยังไงก็ตามบล็อกให้เยอะที่สุดไปก่อน ไม่รู้ว่าจะ Blade Dance กี่รอบ ยังไงก็ต้องใช้ Spirit Fire ครับ ผมว่าเขาน่าจะพยายาม Blade Dance จนครบแปด damage อะ แต่เดี๋ยวนะ ถ้าใช้ Spirit Fire ไปมันจะพอไหมอะมันจะลดสอง damage แต่ปัญหามันอยู่ที่มันจะพอหรือเปล่า โอ้ shit ใช่ครับ จะพอไหม จะพอกันไหม อย่างถ้าเขามี Syncopation สลับอย่างเงี้ย อ๋อยากแล้ว อาจจะไม่ อาจจะไม่ไหว เพราะมันไม่ได้ทำ damage ทันที Forest Duet เอ่อ Lead and Follow อ่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ถ้าเขาใช้ Forest ถ้าเขาใช้ Forest Duet เขาจะไม่มี mana พอ Syncopation เราก็จะปลอดภัยเรื่องการโดนสลับ ใช้ Spirit Fire ทีเดียวก็คือจบ แต่ถ้าเขาตีแค่เนี้ย Syncopation ได้สลับได้ แต่ก็ไม่เป็นไรอยู่ดี คิดว่าน่าจะใช้ Forest Duet
Fly true as one heart to another.
เหลือหนึ่ง mana ไม่น่ามีอะไรที่ทำอะไรได้แล้ว แต่เดี๋ยวนะใช้ Spirit Fire มันพอเหรอวะ ไม่พอนี่หว่าคุณผู้ชม ผมต้องใช้ Quicksand เว้ย ผมต้อง Quicksand ทิ้ง เอา keyword ออก ไม่ได้ ผมใช้ Spirit Fire ไม่ได้ ผมต้อง Quicksand เว้ย เพราะไม่งั้นคือ จี จี easy ตาย มันลดไปมันไม่พออยู่ดี มันจะกลายเป็นเจ็ด ก็พอแหละ แต่แบบ เอ้ย ไม่พอเจ็ดอ่า พอเหลือหนึ่ง เฮ้ย แต่ผมว่า Quicksand ดีกว่า Quicksand ดีกว่า เหลือหนึ่ง mana แอสซีมไฮโดเฟน
You would give me the allegiance of your city.
You have given us something to believe in.
Believe it คือเราแค่ Quicksand ไปก็คือจบแล้ว keyword หาย Elusive เราบล็อกได้ Syncopation ใช้ไม่ได้เพราะเหลือหนึ่ง mana สลับไม่ได้
Let's move!
ตีแค่นี้ หรือไม่ก็เอาแปดแปดตีด้วย
Watch me now.
อ่า ตีหมด โอเค Quicksand ไปก่อน แล้วก็เอาหนึ่ง สอง หนึ่งไปบล็อก
Spear's ready.
อันนี้เอาสองหนึ่งไปบล็อก นี้เอาสามไปบล็อก
Come help, please.
อันนี้มาบล็อกนี่ โอเค แล้ว turn ต่อไปเราก็ชนะ เข้าแค่หนึ่งครับ สวย Quicksand ก็มีประโยชน์นะเนี่ย Quicksand ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย ชนะแล้วครับ win ดาบ ก็มาดิวะ Arise
Your emperor comes. Shurima is sand and sky, past and present.
ใช้สองใบครับ แตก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 
Come!
ก็มาดิครับ เจอทรายต่อยหน้าเข้าไป จบ คือ Spirit Fire อ่ะ ผมไม่ใช้สักที เพราะว่ามันไม่มีอะไรการันตี ว่าเราใช้ไปเสร็จปุ๊บอะ damage จาก Elusive อะมันจะตีหน้าเราไม่พอ ผมก็เลยรอจนถึงที่สุด ว่ามันจะพอไหม ต้องคิดอีกเหรอ เปิดเพลงรอเลยแล้วกัน ถ้างั้น
Focus. Focus.
เย้จบจบกันไป มันชนะดาบกับทรายได้ นี่ Merciless Hunter ไม่ขึ้นด้วยนะครับ เออ มันชนะได้เว้ย แค่ต้องมี unit เล่นแล้วก็เล่นลุกเล่นอะไรเข้าไปหน่อย มันชนะได้ เอาว่ามันพอสู้ได้แล้วกัน มันไม่ได้แบบสิ้นหวังขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าคุณเจอมือเทพจัดๆแพ้ให้เหอะ เหมือนเวลาเราเล่น ที เอฟ ที อ่ะ เราเจอคนดวงปังๆได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ย เออ ก็ยอมเขาไปเหอะ เพราะว่ามันก็มีตาที่เขาได้ที่แปดเหมือนกัน โอเค ช่วงท้ายคลิปผมจะมาพูดอะไรเกี่ยวกับ deck อาเซียอาริเลียนิดหนึ่งนะครับ คือ deck อาเซียอาริเลียเนี่ย ปัญหาของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่ามี deck แก้ทางหรือเปล่า แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันทำให้ deck อะไรเล่นไม่ได้บ้าง คือพี่รูสเคยพูดไว้ครับเกี่ยวกับเรื่องของ turn limit ครับ ลองนึกภาพสมัย Ezreal Draven ครับ สมัยที่ตัว Ezreal Draven เนี่ยลงฟารอนแล้วเหมือนจะชนะเลยถูกปะดังนั้นอะ time limit คือ turn แปด เท่ากับว่า deck ที่จะสามารถต่อยใน meta ได้เนี่ยต้องเป็น deck ที่ไม่ใช้เวลาเกิน turn แปด เพื่อ set up win condition ของตัวเอง แต่ใน deck อาเซียไอเรียเนี่ย turn limit อ่ะมันแทบจะถูกบีบในช่วงประมาณ turn ห้า turn หก นะครับ มันคือ turn ของ Inspiring Marshal ถ้าคุณลง Inspiring Marshal ลงไป ดาบแล้วก็สหารทรายมันจะ attack เยอะมากจนยังไงคุณก็ต้องบล็อก แล้วพอคุณบล็อกไปมัน Blade Dance เรื่อยๆ ยังไงคุณก็ไม่มี unit เหลืออยู่ดีเพื่อที่จะมาบล็อกอีกฝั่ง ดังนั้นปัญหาของ deck นี้คือมันทำให้ deck หลาย ๆ deck ใน LoR เล่นไม่ได้ครับ จากที่ผมพูดไปในต้นคลิปว่า LoR เนี่ยมันอิสระคุณจะเล่นอะไรก็ได้ แต่คำคำนั้นมันไม่เป็นจริงทันทีเมื่อมาอยู่ใน meta นี้ เพราะถ้าอยากเล่นคาม่าเล่นไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้ ถ้าอยากเล่น deck อื่นๆช้าๆ ก็เล่นไม่ได้ครับ คุณต้องเล่น deck ที่สามารถต่อยกับ deck นี้ได้ภายใน turn สี่ turn ห้า สร้างความได้เปรียบได้ตั้งแต่ turn สี่ turn ห้า ถึงจะสามารถชนะ deck นี้ได้ อย่างใน deck Mono Shurima เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงสู้ได้ เพราะว่าตัว deck นี้เนี่ยมันใช้เวลา set up turn หนึ่ง turn สอง turn สาม แล้วพอ turn สี่ turn ห้าเนี่ยมันก็มีทรัพยากรพอที่จะต่อยบนบอร์ดกับอีกฝั่งได้ หรือไม่ก็level up ภายใน turn หก หรือ turn เจ็ด สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ครับก็คือการรอ patch note ครับว่าเขาจะมีการปรับ deck นี้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีการปรับ deck นี้เลย ก็ต้องจำใจเล่นกันไปนะครับคาม่าก็จะเล่นไม่ได้ ผมว่าในจุดที่มันทำให้ deck อื่นเล่นไม่ได้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้ deck นี้โดน nerf ครับ แต่โดนเมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นเดือนหน้านะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ patch note น่าจะออกพอดี สอง อาทิตย์หลังจากที่ patch ล่าสุดออก โอเคสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ใน channel เราตอนนี้ก็จะมีเกม LoR สลับกับ ที เอฟ ที กันไปนะครับเพราะด้วยความที่ Meta LoR มันเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่น LoR ก็จะเล่น ที เอฟ ที ซะเป็นส่วนใหญ่ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ